สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วนะคะ กับไลฟ์สดอ่านดวง ดาวพระศุกร์ดาวการเงินและดาวสุภะความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ย้ายมาเล็งลัคนาชาวกันอยู่ในเรือนปัตตานีเป็นมหาอุด ส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีกันบ้างนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดเข้ามาแล้วทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนดีไหมคะ พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมย้อนหลังสามารถกดข้ามช่วงทักทายได้นะคะ เราจะเข้าสู่เนื้อหาการทำนายประมาณนาทีที่สองนะคะ วันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนาราศีดาวศุกร์แล้วก็ดาวจันทร์สถิตที่ราศีกันได้เลยนะคะ แต่ว่าให้ดูที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ดูแบบราศีแทนได้ค่ะ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกันยายนถึงวันที่สิบหกตุลาคมเป็นชาวราศีกันตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เลือกไพ่ไทนี่สยามทาโร่น่ารักน่ารักเวอร์ชั่นสองนะคะ มาใช้ในการทำนายให้กับชาวกันสวยมากเลย น่ารักมากเลย สวัสดีค่ะคุณแพท สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆจะใช้จะอ่านนะคะชึบ งดงามมากนะคะ รสเมนเตน สวัสดีค่ะคุณพี่โอ ยินดีต้อนรับค่ะ ดาวพระศุกร์จะย้ายตั้งแต่วันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม แล้วอยู่ในเรือนปัตตนิคู่ครองเล็งลักของชาวกันจนถึงวันที่ สอง มิถุนายน สี่ เดือนเศษเลยที่พระศุกร์จะเป็นมหาอุดนะคะ และเล็งลัคนา สวัสดีค่ะคุณพี่นกยินดีต้อนรับค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เปิดไพ่กันเลย ไม่รู้ว่าเอฟใช้ไพ่นี้ให้ชาวกันหรือเปล่ารอบที่แล้วนะคะ จำไม่ได้ไม่เป็นไร ใช้ไปเรื่อยๆ <laughs> สวยงาม โฆษณาให้เขาหน่อย จากเพจมอ อุ๊ย ชนกล้องขออภัยค่ะ จากเพจ More and Billion เจ้าเดียวกันกับไพ่ป่าหิมมาพานนะคะ หิมวันทาโร่นะคะ อุ๊ย วางเสียงดัง สวัสดีค่ะคุณมิวกี้ สุขสันต์วันตรุษจีนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อะไรนะ ซินเจียยู่อีใช่ไหมคะ ซินนี่หัวชัย <laughs> ไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่านะคะ ซินเจียยู่อี ซินนี่หัวชัย เราเปิดไพ่กันเลยนะคะ พลังงานแห่งปาฏิหาริย์อันแรงกล้า ที่ชาวลัคนาราศีกันจะดึงดูดมาได้จากการที่พระศุกร์เป็นมหาอุดเล็งลัคนา คืออะไรคะ Strength ความมั่นคงแข็งแรงได้ลาภผลมาอย่างมั่นคง ดาวการเงินเป็นมหาอุดแน่นอนเลยว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งทางการเงิน และจะเกี่ยวข้องกับความสุขความเจริญด้วยนะคะ สองเหรียญ Two of Pentacles ราบรื่น รายได้ รายได้หลั่งไหลมาอย่างราบรื่น มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางด้วยนะคะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวศุภะด้วย นอกจากดาวการเงินที่แปลว่าการเดินทางไกล การหมุนเวียนเปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะคะ การติดต่อประสานงานอะไรก็จะรุ่งเรืองก้าวหน้าเจริญเติบโต ความมั่งคั่งที่มาจากการทำมาค้าขายกับต่างแดนต่างถิ่นนะคะ ได้รับผลมาจากเรื่องของความรู้และการศึกษา ได้รับลาภผลจากการทำอะไรออนไลน์ ลงทุน หาผลกำไรต่างๆ จะได้รับลาภผลมาแบบไหลมามากมายเลยนะคะ สุขภาพจะดีขึ้นด้วยนะคะ นี่แหละนะคะ มีเกณฑ์ที่จะหายนะคะ ใครที่ป่วย ใครที่ไม่สบาย ใครที่แบบ รู้สึกว่าเดี๋ยวปวดหลัง เดี๋ยวปวดนั่นปวดนี่ ก่อนหน้านี้จะทุเลาบรรเทาแล้ว แล้วก็หายดีนะคะ สามเหรียญ การติดต่อเจรจาสื่อสารในเรื่องราวต่างๆเป็นไปอย่างลงตัวนะคะ สามเหรียญ อันนี้เขาวาดเป็นรูปแบบพระด้วย คุณมีส่วนที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ การทำอะไร เกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญ เกี่ยวกับเรื่องของการไหว้พระ เกี่ยวกับเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาอะไรแบบนั้นได้ด้วยนะคะ สำหรับชาวกันบางท่านนะคะ จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องข้องแวะเกี่ยวกับเรื่องของแบบศาสนาหรือการทำบุญสร้างกุศลนะคะ สุภะเล็งลักษณ์ The Fool <laughs> The Fool อันนี้เขาว่าเป็นพลังงานที่แบบโล่งโปร่งสบายใจ มีเกณฑ์ที่จะ หมด ทุกข์หรือว่า มีปัญหาอุปสรรคอะไรใดๆ เดี๋ยวจะคลาย เดี๋ยวจะหลุดออกจากช่วงทุกข์หรือว่าหลุดออกจากจุดที่รอคอยนะคะ พระศุกร์เล็งลักษณ์ ทำให้คุณนั้นได้รับผลประโยชน์นานาประการมากมายเลย แต่ว่าก็มีเรื่องราวที่จะต้องแบบ ระวังระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มีไพ่พลิกออกมาเก้าดาบ แล้วก็สิบถ้วย ชาวลัคนาราศีกันจะได้เกณฑ์พินทุบาทน้อยๆ เพราะว่าพระศุกร์เล็งลัก พระศุกร์เล็งลักพอแบบได้อะไรมามาก มันก็จะมีเกณฑ์ที่ทำให้มีความทุกข์เข้ามาทีนี้ มันจะเป็นทุกข์ที่ไม่ได้บางคนก็แล้วแต่ว่าพลังงานระดับไหน บางคนก็ทุกข์เล็กๆนะคะ มีความสุข มีความหวานชื่นในความรัก มีความลงตัวและมีความสมหวังในความรัก แต่ก็มีเกณฑ์ที่ จะมีภาวะลุ่มหลง ลุ่มหลงแบบ รักใคร่ในตัวกันและกันจนอยู่ในจุดของการพร่ำเพ้อ นะคะ พร่ำเพรื่อ กังวลกลัวไปหมดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ห่วงหาอาวรณ์ โดยเฉพาะ อาการหึงหวง หรือภาวะที่ กลัวจะไม่เป็นที่รักแล้ว แล้วโดยส่วนใหญ่น่าจะเกิดขึ้นกับคู่ของคุณ แล้วคุณก็ กังวลใจ กลัวเขาไม่สบายใจอะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีเหตุเกณฑ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ท่านใดที่มีคู่มีความรักอยู่แล้วก็จะประสบกับความเป็นที่รัก แต่ก็จะมีภาวะแบบหวงแหนนะคะ มาจากคู่ ถ้าใครที่เป็นโสดอยู่ก็มีคนที่จะเข้ามารักเข้ามาชอบ แต่มันจะมีอิทธิพลของพระศุกร์ที่ส่งผลให้คุณ ส่งผลให้คุณนั้นเจอกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ อาจจะมีอุปสรรค อาจจะมีภาวะที่ต้อง ห่วงใยกันและกันมากๆเลยนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรืออาจจะเกิดขึ้นกับ จิตใจของคู่ก็ได้นะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะเกิดขึ้นกับคู่นั่นแหละ เพราะว่าพระศุกร์อยู่ในเรือนคู่นะคะ มาดูต่ออีกค่ะ นั่นไงจะมีความรักเกิดขึ้น มีภาวะลุ่มหลง สิเนหา ได้เฉลิมฉลอง มีเกณฑ์ที่จะได้พบปะสังคมมากขึ้น ได้ปาร์ตี้ ได้สังสรรค์มากขึ้น หรือ หรืออาจจะแปลว่า อาจจะได้เดินทาง อาจจะได้ท่องเที่ยวทานอาหารนอกบ้านนะคะ มีภาวะของการพบเจอกัลยาณมิตรต่างๆมากมาย หรือมีความแช่มชื่น มีความสบายใจเกิดขึ้น ใน การใช้ชีวิตนะคะ The World ใน สี่ เดือนเศษๆนี้มีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างถิ่นแดนไกลได้เที่ยวนะคะ Six of Pentacles ได้รับการสนับสนุนทางการเงิน The Empress เป็นที่รัก เป็นที่รักถูกทุ่มเทถูกดูแล เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนี้ย่อมดีแก่คุณมากๆเลยนะคะ เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้า พลังงานของการถูกปกป้อง มีเกณฑ์โดดเด่นโด่งดังด้วยนะคะ เก้าไม้เท้าแล้วก็ เก้าไม้เท้าแล้วก็เจ็ดไม้เท้านี่คือการแบบต่อสู้ปกป้องนะคะ อัศวินถือไม้เท้า อู้ หกถ้วยนะคะ หกถ้วยปู่โสมเฝ้าทรัพย์การเงินดีมาก การเงินดีมาก การเงินเป็นมหาอุดนะคะ ลาภผลใดๆเข้ามาอย่างมากมาย ชาวลัคนาราศีกันย์จะเป็นผู้ที่โชคดีในทางการเงิน และเป็นผู้ที่มีความสุข มีความสำเร็จ มีความสำราญ บางครั้งความสำเร็จอาจจะนำมาซึ่งความริษยา บางครั้งความก้าวหน้าและผลประโยชน์ที่ได้มาอาจจะทำให้ เกิด การแข่งขันหรือเกิดภาวะที่ผู้อื่นตั้งตัวเป็นศัตรูหรืออาจจะมีอยู่แล้วที่ ที่แบบมีคนไม่ชอบใจในตัวคุณแต่คุณจะถูกปกป้องทุกทิศทางนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่คนโสดจะได้พบคู่ คนโสดจะได้พบคู่แล้วอาจจะมาจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรืออาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่าง แต่ว่าระยะทางไม่อาจกั้นขวาง ระยะทางไม่อาจกั้นขวางนะคะ คุณจะเจอกับสถานการณ์ความรักที่ลุ่มหลงสิเน่หามากๆเลย แบบมัวเมาในห้วงรักนะคะ ผูกสัมพันธ์อันลุ่มหลงต่อกันนะคะ แล้วก็มีความคลั่งไคล้ต่อกัน แต่ก็จะมีภาวะห่วงหา นะคะ หวงแหนนะคะ หรืออาจจะมีข้อจำกัดเกี่ยวกับเรื่องของช่วงเวลาที่มีความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องไปไปมามานะคะ อยู่ใกล้กันก็แบบ เต็มไปด้วยความอภิรมย์ เต็มไปด้วยความรัก เต็มไปด้วยความอภิรมย์ อยู่ไกลกันก็เลยคิดถึงนะคะ อยู่ไกลกันก็เลยแบบแสนจะ เสน่หาน่ะ แสนจะคะนึงหาก็ได้นะคะ เป็นภาวะนี้นะคะ ไม่ร้ายหรอกพระศุกร์เล็งรักนะคะ ไม่ ไม่ใช่เรื่องที่จะก่อให้เกิดส- สภาวะการอันแบบโชคร้ายนะ เป็นภาวะที่โชคดีนะคะ เป็นภาวะที่ได้รับสิ่งดีๆมากๆเลย แต่ว่าอาจจะมีการได้อะไรจน ได้อะไรจนยึดติดน่ะ มีความสุขจนไม่อยากให้เสียไปอ่ะ ได้รับสิ่งดีๆจนไม่อยากเสีย ยังไม่ ไม่อยาก ไม่รู้เบื่อน่ะ เป็นภาวะไม่รู้อิ่มไม่รู้เบื่อนะคะ ในความสัมพันธ์ ทีนี้ในเรื่องของการเงินก็รุ่งเรืองมากเลย เป็นช่วงเวลาแห่งการได้รับทรัพยากรมาแต่ก็เป็นช่วงเวลาแห่งการได้ใช้จ่ายตามความพึงพอใจด้วยเช่นเดียวกัน แต่ยังไงยังไง รายได้ที่เก็บสะสมก็จะเพิ่มพูนมากกว่าสิ่งที่ได้ใช้จ่าย เพราะว่ามันจะมีเรื่องให้ต้องทำ มีเรื่องให้ต้องซื้อ มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายไปนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นการปลดล็อกหนี้สิน ชำระสะสางหนี้สิน พระศุกร์ไปอยู่คู่กับดาวอาริที่เล็งลัคนาอยู่นะคะ ได้เงินมาก็สะสางหนี้สิน ปลดเปลื้องหนี้สิน หรือจ่ายภาษี จ่ายค่านู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะมากมาย หรือทำ หรือว่าอาจจะทำ อาจจะสร้างบ้าน อาจจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มพูน เพิ่มพูนความสวยงามนะคะ ใน ที่อยู่อาศัยแบบนั้นก็ได้นะคะ หรือว่าใช้จ่ายไปตามความปรารถนาของตนนั่นแหละ แต่ว่าบริหารจัดการการเงินได้อย่างลงตัว แล้วก็เข้มแข็งนะคะ การเงินดีมีความเข้มแข็งนะคะ มีเงินเก็บเพิ่มพูนค่ะ การเงินจะ อุดมสมบูรณ์มากที่สุดเลยแหละนะคะ เป็นภาวะของคนที่จะได้รับทรัพย์รับโชคนะคะ รับรายได้ แล้วก็จะเจรจาอะไรในช่วงนี้เหมือนเป็นไปดั่งหวัง เป็นไปดั่งใจ ภาวะที่ศัตรูหรือว่า ภาวะที่จะเกิดผู้ที่อาจจะมองในแง่ร้ายหรืออาจจะแสดงออกอะไรต่างๆนานากับคุณในแบบที่คุณจะถูก คุณอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ หรือคุณอาจจะถูกมองในแง่ร้าย คุณอาจจะถูกตำหนิติเตียน หลายๆอย่างที่ตัวคุณเป็นนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นภาวะที่ชาวกันนั้นมีความ มีความสงบใจแล้วก็มีความเข้มแข็งทางใจนะคะ มีเหตุที่ความรุ่งเรืองนี้ ความสมหวังนี้ ความก้าวหน้านี้ อาจจะไปเบียดเบียน อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นนั้นรู้สึกว่าอยากจะ อยากจะแบบปั่น อยากจะ อยากจะหาทางให้คุณอารมณ์ไม่ดี อยากจะพูดอะไรบางอย่าง หรือแสดงออกอะไรบางอย่างที่เป็นการปฏิเสธและไม่อยากเห็นด้วย ไม่อยากชื่นชม มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นบ้างนะคะ มีเกิดขึ้นบ้างแหละ แต่ว่าน้อยนะคะ มีพลังงานน้อย มีพลังงานไม่เยอะ มีสิ่งที่คุณจะมีความสุขแล้วก็ความสบายใจมากกว่าเกิดขึ้นนะคะ นี่คือเรื่องราวของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ดีมากเลยในเรื่องของการเงิน ลาภผลลอยมา ความสำเร็จลอยมานะคะ เราไปดูไพ่ Oracle กันนะคะแล้วบางทีผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสคุณ ให้โอกาสคุณตลอด ให้ประโยชน์ดีๆกับคุณตลอดจนแบบ จนบางที ผู้อื่นรู้สึกว่าทำไมคุณถึงได้อะไรที่ดีๆอะนะคะ <laughs> แต่ว่าคุณก็มักจะได้เสมอด้วยความรู้ความสามารถนะคะ เรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะ พลังงานแห่งปาฏิหาริย์ที่ชาวลัคนาราศีกันจะดึงดูดเข้ามาได้ในช่วงที่พระศุกร์เล็งลัคน์เป็นมหาอุดนี้ก็คือ Healing สุขภาพจะดีขึ้นนะคะ ดูสิคะ Healing แล้วก็ Strength ขึ้นมาสุขภาพจะดีขึ้น คำตอบ ถ้าใครรอคอยอะไร จะได้ จะได้คำตอบและจะถูกเรียกตัว ใครรองาน ใครรอเงิน ใครรอความรักนะคะ ก็จะได้คำตอบที่แบบเยียวยาใจนะคะ จะได้คำตอบที่อบอุ่นหัวใจในความรัก อู้ happy happiness ชาวลัคนาราศีกันย์จะมีข่าวดีในเรื่องของความรักการงานแล้วก็การเงิน พี่ๆเพื่อนๆคะ love ก็คือไพ่ออกมาทั้งหมดเลย ความชัดเจนจะเกิดขึ้น การเริ่มต้นชีวิตใหม่จะเกิดขึ้น และคุณถูกปกป้องนะคะ คุณถูก protect happy ได้รับคำตอบที่ชื่นใจมากๆเลยนะคะ ได้รับความเจริญรุ่งเรือง มีภาวะ มีภาวะของการได้ความชัดเจนในความรักนะคะ การได้รวมตัวในความรัก การได้ความลงเอย การได้เริ่มต้นชีวิตแบบใหม่ๆ บางทีก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นชีวิต วิถีชีวิตใหม่ๆ สถานภาพใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆกำลังจะก่อกำเนิดนะคะ ในช่วง สี่ เดือนกว่าๆนี้นะคะ ความรักมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความรักนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ลงหลักปักฐานในความรัก และเป็นความมั่นคงที่ยังไม่เคยได้รับมาก่อน ความสุขมากมายล้นเหลือนะคะ ท่านที่มีความรักมีความสัมพันธ์อยู่แล้ว ก็อาจจะได้เดินทางไปเที่ยวที่ใหม่ด้วยกัน หรือไปอยู่อาศัยที่รังรักใหม่ <laughs> หมายถึงมีบ้านร่วมกัน ย้ายบ้านร่วมกัน ย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ หรือว่าทำอะไรใหม่ๆร่วมกัน ทำกิจการ สร้างชีวิตคู่ ทำการลงทุนเรื่องราวต่างๆ หรือมีทรัพยากรร่วมกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีข่าวดีเรื่องของบุตรบริวารก็ได้นะคะ มีเรื่องที่ทำให้คุณมีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็ แล้วก็ผลกระทบไม่ใช่คุณน่ะ พลังงานที่ พลังงานที่อาจจะมีเหตุที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นกังวลน่ะ มัน มันไม่ใช่ถึงขั้นทุกข์ใจ มันจะเป็นภาวะแบบเป็นกังวลซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ หรืออาจจะมีเหตุใดๆที่ทำให้ผู้อื่นห่วงคุณ เป็นกังวลแทนคุณ แต่คุณไม่ได้เป็นกังวลอะไร ผู้อื่นห่วงใย ผู้อื่นแบบนะคะ รู้สึกมากมาย ปกป้องมากมายแบบนั้นก็ได้นะคะ เหมือนคนรักอย่างนี้ก็ได้นะคะ แบบตัวคุณอาจจะเป็นคนที่สบายใจ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่จอย สายลมแบบสายลมแสงแดดอะไรของคุณไป <laughs> คุณอาจจะเป็นคนที่อะไรเกิดขึ้นก็แบบสบายใจ สายลมแสงแดด คนรักนั่นแหละจะคอยห่วงเรื่องนั้นเรื่องนี้ หรือว่าผู้อื่นรอบข้างจะคอยแบบปกป้อง จะคอยกังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้แทนนะคะ เรามาดูสรุปเลยว่าคุณจะเจอคนรักที่ปกป้องคุณ คุณจะเจอความรักที่ปกป้องคุณนะคะ เรามาดูไพ่สำรับสุดท้ายนะคะ พลังงานแห่งปาฏิหาริย์อันแรงกล้าที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะดึงดูดเข้ามาก็คือ สติสัมปชัญญะระดับสูง Higher Consciousness Infinite Potential ศักยภาพไร้ที่สิ้นสุด คุณจะทำความสำเร็จให้เกิดขึ้นด้วยด้วยแบบพลังงานชั้นสูงเลย Energy นะคะ มีเป็นคนมีพลัง เป็นคนมีพลังมากเลยในการทำอะไรก็ตาม Believe in Dream เชื่อมั่นในความฝัน เหมือนกับเป็นคนที่จะได้ใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองปรารถนา จะได้สิ่งที่ตัวเองปรารถนา แล้วมีไพ่ มีแต่ไพ่แบบอย่างนี้เลย อ้าแขนรับพลังงานที่สูงกว่า เปิดกว้าง พูดถึงอ้าแขนรับ การเปิดรับก็มาถึงเลย ถูกปลุกให้เติบโตและตื่นรู้ บางท่านก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับกับการตื่นรู้จริงๆนะคะ awakening spiritual awakening แต่บางท่านก็อยู่ในโหมดของคนที่ก่อนหน้านี้เติบโตมาแล้ว ได้สติสัมปชัญญะขั้นสูงมาแล้ว awakening ตื่นรู้มาแล้ว ถูกปลุกให้อยู่ในโหมดของคนที่มี energy ที่เบิกบานแจ่มใสตลอดเวลาเชื่อมั่น แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเบิกบานนะคะ แล้วพอพระศุกร์มาก็เลยดึงดูดทรัพยากรเหมือนเป็นแก้วสารพัดนึกเลย <laughs> นึกอะไรก็อยากได้อะไรก็ได้นะ เป็นภาวะที่เข้าสู่สนามพลังงานที่ตัวเองพึงพอใจมากๆ บางทีชีวิตของคุณไม่จำเป็นต้องเลิศเลอ ชีวิตของคุณไม่จำเป็นต้องเลิศเลอ ชีวิตของคุณไม่จำเป็นต้องแบบมีเท่ากับคนนั้น มีเท่ากับคนนี้ รุ่งเรืองเท่ากับคนนู้น ถึงจะแบบรู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่านะคะ แต่ว่าคุณรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ต่อให้คุณไม่ไม่ได้รับทุกอย่างที่มากมาย แค่นี้อ่ะ มีแค่นี้ คุณจะเข้าถึงแหล่งพลังงานที่รู้สึกว่า โอ้ มีความสบายใจจังเลย โอ้ นี่คือชีวิตเหมือนที่ตัวเองอยากจะมีเลย นี่คือความสุข นี่คือความสบายใจ นี่คือสิ่งที่สมหวังแล้วนะคะ ก็คือคุณจะได้รับความสำเร็จในเรื่องงานที่คุณรู้สึกว่าเท่านี้แบบพอดีเหลือเกินกับใจ เท่านี้แบบมีความสำเร็จที่น่าปิติ มีความสำเร็จที่น่าภูมิใจเหลือเกินกับใจ ต่อให้คุณได้อะไรมาเล็กใหญ่แค่ไหน คุณจะรู้สึกว่า โอ้ นี่คือ นี่คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ คุณจะรู้สึกถึงสิ่งนั้น แต่บางคนก็คือสำเร็จยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ เพราะว่าดาวของความสำเร็จ และดาวของทรัพยากรเล็งรักเป็นมหาอุดนะคะ แต่บางคนก็เท่านี้อ่ะพอดี เท่านี้ไม่เหนื่อย เท่านี้ไม่เหนื่อย ถ้ามีอะไรมากกว่านี้ก็เหนื่อย ก็เยอะ รับผิดชอบเยอะ เท่านี้กำลังแบบสบาย กำลังจอยเลย กำลังปิติเลย กำลังแบบลงตัวเลยชีวิตน่ะ ชีวิตของคุณจะเข้าสู่ภาวะที่ตัวเองอยากใช้อ่ะ slow life ภาวะที่ตัวเองอยากใช้ ความฝันที่ตัวเองอยาก อยากมีชีวิตอย่างนี้อ่ะ คุณกำลังจะเข้าสู่เส้นทางนั้นนะคะ ด้วยศักยภาพที่ไม่มีขีดจำกัดเลยอ่ะ เหมือนกับว่า จากนี้เข้าสู่เส้นทางของความสุขความเจริญ แล้วในเรื่องของความรักอะไรก็ด้วยเช่นเดียวกันคุณจะได้ลงเอยกับความรักที่คุณรู้สึกว่า อบอุ่น คนนี้แหละจะอยู่ด้วยกันจนแก่ ความรักนี้แหละ นี่แหละที่ใช่ทุกอย่างลงตัว ไม่ ไม่มากไม่น้อยเกินไปไปกว่านี้ เท่านี้คือแบบที่สุดแล้วที่ปรารถนาที่เฝ้ารอเนี่ย คือที่สุดแล้วความรักนี้ คุณจะได้สมหวังในความรักที่คุณ สัมผัสความสุขและรู้สึกว่าเท่านี้พอดีมากๆ ต่อให้มีอุปสรรคอะไร <laughs> ต่อให้มีความร้อน ความร้อนใจบางเรื่องบางราว แต่คุณไม่ค่อยจะทุกข์กับเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ แต่คนรักของคุณอาจจะกังวลแทนอยู่เรื่องนั้นเรื่องนี้ คิดเยอะเรื่องนั้นเรื่องนี้แทนคุณอยู่ แต่คุณน่ะพอใจ พอใจ คุณพอใจมากเลย คุณได้ความรักนี้มา คุณมีความสบายใจมากๆ คุณรู้สึกแบบแจ่มใสมากเลยอะ เหมือนเหินฟ้าได้เลย <laughs> นะคะ อารมณ์ของคุณนะ อารมณ์ดีนะคะ มีความสุข สิบถ้วย หกถ้วยนะคะ ท่านใดที่มีความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วก็คือถูกแบบ ถูกเอาใจใส่ ถูกถนอมมากนะคะ ถูกทนุถนอม ถูกรักใคร่ ถูกดูแล คนโสดจะได้พบรักที่รู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ เฝ้ารอ นี่คือ นี่คือสิ่งที่เฝ้ารอ นี่คือสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ คนที่รอคอยความรักให้ชัดเจนลงเอยก็จะได้ชัดเจนในความรักแล้วก็รู้สึก สมดังหวัง สมดังปรารถนานะคะ ความมั่งคั่งมา แล้วเป็นความมั่งคั่งที่คุณรู้สึกว่าคุณมีเยอะเหลือเกิน บางทีไม่ถึงขั้นแบบ โอ้ มีเยอะขนาดจริงๆ ขนาดเท่าที่มนุษย์โลกเขาว่ากันว่าต้อง โอ้ เป็นสิบล้านร้อยล้านอะไร หรือว่าบางทีไม่ถึงไม่มีเงินล้านก็ไม่เป็นไร แต่รู้สึกว่า นี่เห็นความหวังในการมีชีวิตแบบ เห็นความหวังในการสร้างสรรค์ไปเรื่อยๆ เห็นอาชีพที่มั่นคง เห็นช่องทางที่ไร้ขีดจำกัดของตัวเอง ถ้าตัวเองไปใน แบบนี้น่ะ มีภาวะความเป็นสิริมงคลในชีวิตเหลือเกินแล้ว เท่านี้ก็คือได้ดีเหลือเกินแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกเช่นนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินก็คือพึงพอใจมากๆ และมีชีวิตที่แบบ ไม่ได้ดิ้นรนน่ะ มีความสุขแบบไม่ ไม่ ไม่ทุกข์อะไรอะนะคะ <laughs> เข้าสู่โหมดนี้ แล้วคุณก็อยากจะค้างให้ความรู้สึกนี้ไปนานๆ อยู่ไปนานๆด้วยนะคะ หรือว่าคุณจะพบกับความรู้สึกชื่นใจจนคุณรู้สึกว่าไม่อยาก ไม่อยากให้หายไปก็ได้ อาการนี้ก็เลยเป็นภาวะที่ว่ากลัวจะสูญเสีย กลัวจะสูญเสีย เส้นทางแห่งความสุขนี้ หรือว่าอยากจะหล่อเลี้ยงให้สิ่งนี้อยู่ไปตลอดนะคะ ได้สิ่งที่น่าพอใจ ได้สิ่งที่พึงใจ ก็ ก็อยากจะรักษาเอาไว้ แล้วก็เป็นกังวลว่า แล้วก็อาจจะเป็นกังวลเล็กๆนะคะ ว่าสิ่งนี้สถานการณ์นี้จะอยู่ไปตลอดไหม ความรู้สึกนี้จะอยู่ไปตลอดไหม นี่คือสิ่งที่ชาวกันจะได้รับนะคะ สุภะกดุมภะได้รับทรัพยากรที่เป็นความสุขที่ปรารถนาเหลือเกิน เป็นทรัพยากรที่ตัวเองโหยหาได้รับมาแล้วนะคะ แล้วก็ ถ้าหากว่าดาวอยู่นานอย่างนี้คุณจะตั้งหลักทีนี้ คุณจะตั้งหลักแล้วคุณจะจดจำ คุณจะ คุณจะบันทึก เซฟ แล้วก็บันทึกว่าตัวเองได้มาอย่างไร ตัวเองได้ความเข้าใจนี้มาอย่างไร ตัวเองจะรู้วิธีการได้มาแบบ infinite แบบไร้ขีดจำกัดทีนี้นะคะ จบแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆชาวกันย์ แล้วก็สมหวังในความรักลงเอยกับผู้ที่เข้ามาแล้วต้องการที่จะทุ่มเทนะคะ ดูแลนะคะ แล้วก็ เป็นภาวะที่ต่างคนต่างเติบโตในความรักแบบครบพร้อมเพื่อที่จะสร้างความรักร่วมกันนะคะ เงินมาแล้วค่ะ สาธุค่ะยินดีนะคะ ยินดีรับเอาพลังงานการเงินได้เลยนะคะ มาจริงๆนะคะ รอบนี้สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ อุ๊ย แค่ ยี่สิบห้า นาทีเองอะ ทำเวลาได้ดีมากๆเลยเท่านี้แหละนะคะ พอดีพอดี เพราะว่าพลังงาน อะไรต่างๆนานาที่หากมันจะเป็นดราม่า มันจะไม่ได้เป็นดราม่าในระดับที่แบบน่ากลัวน่ากังวลสำหรับผู้ที่ได้ ระดับพลังงานสติสัมปชัญญะขั้นสูง <laughs> Energy ขั้นสูงแล้วนะคะ เรื่องราวต่างๆนานาที่หมุนเข้ามาก็จะเป็นแต่ด้านที่แบบดีอะลงตัวนะคะ ความเข้าใจที่สูงยิ่งนะคะ สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวกันทุกท่านมีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรง แจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลย นอนหลับฝันดีมีตังใช้ แปด แปดสิบแปด คนดูค่ะพี่ๆเพื่อนๆเงินหมุนเข้า ลาภผลหมุนเข้านะคะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน เราพักแค่สิบนาที แล้วเราจะมาเจอกันกับชาวพฤษภนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆความคิดเห็น ขอบพระคุณสำหรับการให้ทิปการให้แตง ขอบพระคุณหัวใจดวงน้อยๆน่ารักชอบมากเลย บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆ อีกสิบนาทีเจอกันกับชาวพฤษภนะคะ บ๊ายบายค่ะ